เป็นม่านจัดลอนได้รับความนิยมมากๆไฮไลท์ของเขาก็คือจัดลอนแบบเท่าๆกันสวยตั้งแต่ติดตั้งวันแรกเลยไม่ต้องรอให้เขาจัดลอนเรียงลอนนาน สวัสดีครับสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านครับมาพบกับผมบุ๊ก PS Decor ฮะวันนี้ครับมารีวิวกันอีกหนึ่ง EP จุๆเน้นๆเป็นไอเดียกับงานผ้าม่านบ้านหลังนี้แต่เดี๋ยวก่อนจะพาไปชมฝากสักนิดเช่นเคยติดตาม Subscribe ไว้จะได้ไม่พลาดไอเดียดีๆนอกเหนือจากของ PS Decor งานผ้าม่านมุ้งลวดวอลเปเปอร์ฟิล์มกรองแสงแล้วเรายังมีบริษัทอีกหนึ่งบริษัทคือ Triple K เป็นงานใหญ่จัดเต็มเกี่ยวกับต่อเติมครัวกันศาสตร์และเฟอร์นิเจอร์ built-in ด้วยจะได้ไม่พลาดไอเดียดีๆกันนะครับผมอยู่ที่บ้านเดี่ยวหลังใหญ่มากๆครับเป็นบ้านเดี่ยวไทยใหญ่ชื่อว่าเศรษฐศิริบางนากม.10 บ้านเดี่ยวหลังนี้มีพื้นที่ area ใช้สอยเยอะและประตูหน้าต่างโอ้เยอะมากๆมีหลากหลายประเภทม่านที่เรามารังสรรค์ไว้ให้กับบ้านคุณลูกค้าหลังนี้เริ่มจากที่เห็นด้านหลังผมเลยเปิดคลิปมาก็จะเห็นอยู่แล้วรวมถึงโถงตรงนี้เป็นโถงส่วนกลางที่ใหญ่มากนะครับลูกค้ายังไม่ได้ลงเฟอร์นิเจอร์ตรงที่ผมยืนเปิดคลิปตรงนั้นก็เหมือนเป็นโซน living area วางโซฟาวางทีวีตรงนี้ถ้าให้เดาก็น่าจะเป็นโซนรับประทานอาหารพูดถึงประเภทม่านถ้าเป็นประตูหน้าต่างบานใหญ่ๆเนี่ยหนีไม่พ้นม่านกลุ่มจัดลอนครับม่านกลุ่มจัดลอนก็มีอยู่ไม่กี่ประเภทที่นิยมม่านจีบม่านตาไก่ม่านลอนแต่ไฮไลท์หลังนี้ลูกค้าส่วนใหญ่ของ PS Decor ถ้าได้ติดตามเราแล้วสุดท้ายแล้วหลงเสน่ห์เจ้าพระเอกตัวนี้ทุกคนนะฮะและรีวิวเนี่ยไม่ได้ตั้งใจมารีวิวนะแต่มาทีไรก็มักจะเจอต้องบอกว่าสัดส่วนการใช้ผ้าม่านเจ้าตัวนี้เยอะขึ้นมากๆในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานั่นก็คือม่านลอนล็อกผ้าเทปครับเป็นม่านจัดลอนประเภทหนึ่งได้รับความนิยมมากๆไฮไลท์ของเขาก็คือจัดลอนแบบเท่าๆกันนะครับเหมือนที่ผมกางไว้ให้ดูตรงที่เปิดคลิปเมื่อสักครู่ตัวรางล็อกตะขอเราจะเย็บผ้าเทปเนี่ยตัวตะขอผ้าเทปเนี่ยเข้าไปกับหัวผ้าม่านและใส่เข้าไปในระบบรางมันจะแบ่งลอนเท่าๆกันสวยตั้งแต่ติดตั้งวันแรกเลยไม่ต้องรอให้เขาจัดลอนเรียงลอนนานอันเนี้ยสวยตั้งแต่วันแรกที่ติดตั้งกันเลยนะครับและสำคัญสุดก็คือผ้าโปร่งลูกค้าติดตั้งผ้าโปร่งผ้าเชียร์กรองแสงทุกจุดเลยผ้าโปร่งทุกวันนี้ของ PS เราเลือกได้มีหลาย10 texture มากๆและที่สำคัญเราเน้นเป็นเกรด A เลยเป็นโพลีเอสเตอร์ 100% ผมดึงให้ดูแข็งแรงมากนะครับแล้วก็กรองแสงได้เป็นอย่างดีทำงานแทบจะแทนผ้าทึบเลยกลางวันเนี่ยแทบไม่ต้องปิดผ้าทึบใช้ผ้าโปร่งนี่ก็บังสายตากรองแสงได้มากระดับหนึ่งแล้วนะครับไม่เชื่อผมลองเปิดดูนี่ ตอนนี้เราถ่ายกันตอนบ่ายๆเปิดไปเนี่ยแสงจ้าเลยนะฮะแต่พอเราปิดเนี่ยก็ถือว่าทำงานกรองแสงได้ระดับหนึ่งรวบผ้าทึบเก็บอยู่บ้านกลางวันไม่ต้องใช้ผ้าทึบปิดให้บ้านมืดเลยและที่สำคัญพอผ้าม่านเป็นม่าน2ชั้นทึบโปร่งแล้วเนี่ยช่วยทำให้สวยดูลงตัวระยะการติดตั้งก็มีผลฝ้าถึงพื้นก็ทำให้ผ้าม่านดูสวยดูแกรนดูอลังการขึ้นอย่างที่ผมเคยบอกทุกครั้งผ้าม่านไม่ใช่อะไรก็ได้ที่บังแสงบังตาอีกต่อไปเหมือน 10-20 ปีแล้วทุกวันนี้ผ้าม่านเป็นอีกหนึ่ง item ที่เป็นของแต่งบ้านไปแล้วเพราะฉะนั้นประเภทม่านระยะการติดตั้งทุกอย่างพวกนี้มีผลต่อการตกแต่งความสวยงามหมดอันนี้ไม่ต้องกังวลนะฮะ PS Decor เราไปช่วยแนะนำได้ถึงที่บ้านส่วนสีผ้าม่านสีผ้าทึบลูกค้าเลือกที่จะใช้สีครีมสว่างสะอาดตาดูละมุน homey ทั้งหลังแต่แค่มีบางห้องที่แยก texture ผ้าไว้บ้างเท่านั้นแต่ยัง keep ความเป็นสีครีมละมุนแบบนี้ไว้อยู่ตัวนี้จะเป็นสีครีมเรียบๆไม่เงาแล้วก็ไม่ถึงขั้นด้านหยาบมือนะครับเป็นเนื้อผ้าเรียบๆโอเคโถงก็จะมีอยู่ประมาณ 5-6 บานนะครับตั้งแต่ตรงที่เราเปิดคลิปเดินมาอธิบายตรงนี้อันนี้เป็นห้องชั้น1พาเดินก็มาดูหน่อยเพราะมีม่านประเภทอื่นด้วยอย่างที่บอกบานใหญ่ๆยังไงก็ต้องใช้เป็นม่านจัดลอนนะครับถ้ามองจากกล้องไม่พูดก็คงเข้าใจว่าเป็นผ้าตัวเดียวกันกับด้านนอกสีเดียวกันเลยครับเทียบเฉดสีนี่แทบจะเป๊ะเลยลูกค้าขอ keep เฉดสีนี้แต่บางห้องบางอารมณ์ของผู้อยู่ขอเปลี่ยน feel ของเนื้อผ้าไปบ้างอย่างเช่นตัวนี้ครับทุกห้องลูกค้าจะเลือกเป็นผ้ามีความหนานุ่มนะครับตัวนี้จะเป็นผ้าเรียบไม่เงาไม่ด้านถ้าให้อารมณ์การจับตอนนี้ไล่ผมอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจเนี่ยมันจะเป็น feel เหมือนเสื้อยืดผ้า cotton ใช้คำนี้ดีกว่าจะเป็น feel อารมณ์นั้นมาพร้อมกับผ้าโปร่งสวยๆและบานเล็กๆแซมด้วยมูลี่ mix and match กันได้สีสัน contrast กันได้หรือบางคนชอบมูลี่ครีมเหมือนกันให้ล้อกันก็ไม่ผิดไม่มีอะไรผิดถูกนะครับแต่บางทีการแนะนำของเราก็พยายามจะแนะนำให้แตกต่างให้สีมัน contrast กันดูมีมิติขึ้นนะครับอย่างเช่นตัวนี้มูลี่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวลายไม้โทนเข้มหน่อยผ้าเทปน้ำตาลนะครับการใช้งานง่ายมากโซ่เส้นเดียวนะครับเลือกที่จะ flip เปิดปิดใบอยากได้แสงมากเราก็เปิดให้เขาเป็นแนวนอนแบบนี้แสงก็เข้ามาเยอะแล้วแล้วก็มองเห็นวิวข้างนอกได้เต็มเกือบ 100% อยากจะให้บังสายตาข้างนอกก็ flip ลงมาสัก 45-30 องศาแสงก็เข้ามาลำไรในขณะเดียวกันเรามองข้างนอกได้แต่ข้างนอกมองมาทางเราไม่เห็นเช่นกันนะฮะอันนี้ก็เป็นข้อดีของมูลี่และนอกเหนือจากการตกแต่งสวยงามมูลี่ไม้แล้วสิ่งสำคัญเลยที่มักจะเลือกใช้มูลี่เป็น choice แรกๆนั่นก็คือโซนชื้นโซนเปียกโดยเฉพาะครัวยิ่งครัวตรงซิงค์น้ำหลายโครงการมักทำหน้าต่างไว้ตรงนั้นหวยออกที่มูลี่แทบทุกหลังนะครับเพราะเรามีมูลี่ไม้ที่เป็นรุ่น foam wood ครับเป็น waterproof กันน้ำกันชื้น ก็เป็นอีกไอเดียในการนำไปเลือกใช้ได้ ชั้น 1 ก็จะเป็นคอนเซปต์ประมาณนี้นะครับ เราก็จะอธิบายลง detail ลึกหน่อยทั้งในเรื่องประเภทม่าน ระยะการติดตั้ง สีสันต่างๆ มูลี่เอยผ้าม่านลอนเทปเอยเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้น 2 ชั้น 2 นี่ก็จะพาชมทุกห้องเช่นกัน ก็จะมีม่านบางประเภทที่ไม่มีตรงชั้น 1 เดี๋ยวพาไปดูด้วยกับม่านพับ 2 ชั้น พับ 2 ชั้นเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันบันไดอยู่นี่แล้วป่ะชั้น 2 ครับ โอเคครับ ชั้น 2 ถึงเรียบร้อย layout ของเศรษฐศิริต้องบอกว่าบ้านหลังนี้ใหญ่มาก มีหลายห้องมาก มีห้องนอนใหญ่อยู่ฝั่งทางนู้นเลย และห้องนอนเล็กอยู่ตรงนี้3ห้องเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นตรงนี้ขึ้นมาก่อนจะเข้าห้องทุกห้องก็จะเจอกับม่านชุดนี้ตรงโถงจะมีหน้าต่างใหญ่ ก็แน่นอนครับเลือกใช้เป็นม่านลอนล็อกผ้าเทปทึบโปร่งสีคอนเซปต์เหมือนเดิมอย่างที่เกริ่นไว้แล้ว ส่วน 3 ห้องนอนเล็กก็จะมีห้องนึงเนี่ยตกแต่งเป็นมู่ลี่ไม้ไว้เหมือนห้องชั้น 1 เป็นหน้าต่างบานเล็ก feeling เป็นมู่ลี่ไม้สีน้ำตาลเข้มโทนเดียวกับห้องชั้น 1 เลย อีกหนึ่งห้องนะครับก็จะมีในส่วนม่านลอนผ้าเทปสำหรับประตูใหญ่ และม่านลอนผ้าเทปรวบฝั่งเดียวนะครับเราสามารถประยุกต์ได้นะถ้าบานเล็กๆถ้าไม่ชอบม่านพับไม่ชอบมูลี่บางทีเจ้าตัวเจ้าของห้องอาจจะชอบความเป็นลอนมากกว่าก็เลยต้องประยุกต์ให้บานเล็กเนี่ยออกมาเป็นม่านลอนเก็บขวาและเก็บซ้ายหรือที่เราเรียกกันว่าม่านสไลด์เดี่ยวสไลด์ฝั่งเดียวนั่นเองนะครับแต่อีกห้องหนึ่งที่ผมจะพาเข้าไปชมห้องเล็กนั่นก็คือม่านพับครับ How to present นิดนึงคือเราไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยกับม่านพับที่มีผ้าโปร่ง หลายคนคงนึกเอ๊ะม่านพับปกติก็ไม่ค่อยใส่ใส่ได้ด้วยเหรอก็ตัดเย็บผ้าโปร่งกรองแสงสีขาวที่เราเลือกเป็นผ้าโปร่งเหมือนประเภทลอนนี่แหละตัดเย็บเข้าไปและใส่ราง2ชั้นใช้ขาจับแล้วใส่รางเข้าไปนี่แหละการใช้งานก็แยกโซ่กันโซ่ทึบโซ่โปร่งผมใช้ให้ดูสมมุติผมจะดึงผ้าโปร่งขึ้นผมก็เลือกหยิบโซ่ผ้าโปร่งพอเราจะดึงผ้าทึบเราก็หยิบโซ่ผ้าทึบ แค่นั้นเองนะครับคือเราทำให้มันประยุกต์เข้ามาเป็น2ชั้นได้กรณีที่ลูกค้าบางคนชอบให้ดูยืดหยุ่นในการใช้งานเพราะว่าบางทีกลัวว่าถ้าไม่มีผ้าโปร่งเลยเนี่ยเปิดผ้าทึบขึ้นมาอย่างเดียวเป็นม่านพับพับขึ้นไปเนี่ยกระจกมันก็จะโล่งๆดูไม่เป็นส่วนตัวแบบนี้บางทีมีผ้าโปร่งก็รู้สึกอุ่นใจอารมณ์นั้นเพราะฉะนั้นก็เป็นไอเดียครับม่านพับใส่ผ้าโปร่งได้เพราะมีลูกค้าเคยถามอยู่เหมือนกันนะครับเพราะบางคนจะเข้าใจว่าผ้าโปร่งตัดเย็บได้เฉพาะประเภทที่เป็นลอนเนาะม่านจีบม่านตาไก่ม่านลอนอย่างนี้เป็นต้นแต่จริงม่านพับก็ตัดเย็บได้นะครับห้องนี้มี3บานเป็นพับทึบพับโปร่งหมดเลยนะฮะอ่ะผ่านไปกับ3ห้องนอนเล็กเจ้าของห้องมี3คนเลือกแตกต่างกันหมดเลยนะฮะแต่ถ้าเป็นผ้าม่านคอนเซปต์สีไม่ได้เปลี่ยนไปเท่านั้นเองสุดท้ายเดินมาตรงนี้เลยแยก stand alone อยู่นั่นคือห้อง master bedroom นี่นะครับ Master Bedroom ก็ห้องนอนใหญ่สุดแล้วล่ะนะครับ ห้องนี้แบ่งออกเป็นหน้าต่างหลายบานเหมือนกันนะครับ ใหญ่สุดคือหน้านี่เลยเป็นประตูนะครับ ระยะการติดตั้งฝ้าถึงพื้น สีผ้าม่านคงคอนเซปต์เดิมเพื่อจะได้แต่งบ้านง่าย อันนี้ก็เป็นลอนผ้าเทปตัวผ้าก็จะเหมือนห้องชั้นหนึ่งคือเป็นผ้าแบบอารมณ์ cotton นุ่มๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบานใหญ่สุดนะฮะแต่เจ้าบานเล็กก็มีนะครับ รู้สึกห้องนี้จะมีบานเล็กอยู่ 1 2 3 4 บาน ลูกค้าจะใช้ feel เหมือนห้องเล็กฝั่งตรงข้ามที่เกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือไม่เอาเป็นม่านพับ ไม่เอาเป็นมูลี่คอนเซปต์ผ้าม่านก็จะมาเป็นบานเล็กลอนสไลด์เดี่ยวรวบเก็บฝั่งเดียวไป ครบถ้วนครับสำหรับไอเดียผ้าม่านที่ตกแต่งในบ้านหลังนี้ โครงการเศรษฐสิริบางนากม10นะฮะสนใจสอบถามกันเข้ามาได้เลย แล้วก็เช่นเคย Subscribe ไว้จะได้ไม่พลาดติดตามนะฮะไอเดียดีๆ ในช่อง YouTube นี่ก็จะจุๆหน่อยนะฮะ10 นาทีบวกลบนะครับทั้งงานผ้าม่าน มุ้งลวดวอลเปเปอร์ฟิล์มกระจกรวมไปถึงงานต่อเติม และงาน บิ้วอินเราก็ลงไว้ในช่องเช่นกัน นอกจากนี้ก็ยังมีคลิปสั้นด้วยนะครับ TikTok แล้วก็ช่อง Shorts ฝากเข้าไปติดตามกันด้วยนะครับ โอเค วันนี้ EP นี้ไปก่อนหวังว่าทุกท่านจะได้ไอเดียไม่มากก็น้อย พบกัน EP หน้าเดี๋ยวนำผลงานสวยๆ มา present กันอีกมาให้เป็นไอเดียกันอีก แน่นอนไปก่อนแล้วครับ วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ